สนับสนุนโดย IBF ไส้กรอกอีสาน สนใจติดต่อ 081 915 2770
กลับเข้ามาช่วงที่ 2 ของชนทุกปัญหากับสามารถนะครับทาง IBtv วันนี้เราอยู่กับเรื่องมหากาพย์เรื่องข้าวนะครับ เรื่องที่เป็นข้อเสนอจากหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลนะครับ อดีตรองนายกรัฐมนตรีและอดีตรัฐมนตรีคลังนะครับที่เสนอให้มีการยกเลิกโครงการรับจำนำข้าวแต่ไว้ใช้วิธีการเข้าไปแทรกแซงคือไปช่วยเพิ่มนะครับในส่วนต่างที่เกษตรกรหรือชาวนาเนี่ยอยากจะได้นะครับเหมือนกับหลักการเดียวกับที่ใช้กับการแก้ไขปัญหาของเกษตรกรชาวสวนยางพารานะครับเราถามท่านผู้ชมว่ามันเป็นเรื่องที่มันจริงใจเป็นความห่วงใยแท้จริงหรือว่าเป็นอคติในเชิงการเมืองหรือไม่อย่างไรนะครับตอนนี้เราไปคุยกับทางนายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยนะครับซึ่งเป็น1ใน3สมาคมชาวนานะครับที่มีบทบาทในช่วงที่ผ่านมาตอนที่กลับมาเรียกร้องให้รัฐบาลนั้นกลับคืนนะครับสำหรับราคารับโครงการรับจำนำข้าวในราคาตันละ 15,000 บาทคุณวิเชียรพวงลำเจียกนะครับคุณวิเชียรครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับคุณวิเชียรถ้าเกิดว่าข้อเสนอของ หม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรหม่อมอุ๋ยเนี่ยนะที่ให้ยกเลิกโครงการรับจำนำข้าวตันละ 15,000 เนี่ยแต่ว่าไปใช้วิธีการที่ทางรัฐบาลกำลังใช้ในการแก้ไขปัญหาเรื่องราคายางพาราอยู่ก็ไปเพิ่มส่วนต่างไปช่วยในต้นทุนนะครับแล้วก็โอนเข้าบัญชีของ
ครับ
เกษตรกรชาวนาโดยตรงผ่านทางบัญชีของธกส.ในมุมของตัวแทนของชาวนาในฐานะที่เป็นนายกสมาคมของชาวนาเนี่ยมองว่าอันไหนมันดีกว่ากันฮะสองวิธีการนี้
ครับ ครับโครงการรับจำนำนี่มันก็ดีส่วนหนึ่งแต่เวลานี้ได้ทราบข่าวว่าการค้าขายต่างประเทศไม่ดีเท่าที่ควรนะครับทำให้ข้าวตกค้างอยู่มากตรงนี้คือทางออกที่ทางท่านหม่อมจะเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับถ้าเปลี่ยนแปลงใหม่ผมคิดอย่างนี้นะครับขอให้ทางคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติเนี่ยพิจารณาต้นทุนการผลิตของชาวนาต่อไร่นะครับ
ครับ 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 อืม
และต้นทุนการผลิตต่อตันนะครับ
ครับ
เพราะว่าต้นทุนการผลิตของเราเนี่ยประมาณ 6,000 กว่าถึง 7,000 บาท
อืม
ก็ได้ข้าว80 70 80 ถังนะครับ
ครับ
ถ้าจะได้ข้าว1ตันเนี่ยมันต้องทุนต้อง 9,000 กว่าบาทนะครับก็ 10,000 บาทนะครับ
อืม ครับ
ถ้าคิดเปลี่ยนแปลงอย่างนี้นะครับผมเสนออย่างนี้นะครับว่าก็คิดต้นทุนก่อนนะครับแล้วก็บวกกำไรให้ชาวนาสัก 40% นะครับนี่คือทางเลือกของชาวนานะครับ
อืม ครับถ้าเป็นไปตามสูตรที่คุณวิเชียรว่าเนี่ย
ที่ชาวนาผมเองได้ปรึกษากันแล้วว่าเห็น
คุณวิเชียรฮะถ้าเป็นไปตามสูตรที่คุณวิเชียรว่าก็คือคำนวณต้นทุนแล้วก็มีกำไรให้ชาวนาพออัตภาพเนี่ยมันจะตกประมาณ
ครับ
ตันละเท่าไหร่ฮะ
ถ้า ประมาณก็ถ้าเป็นคิดเป็นเงินต้นทุนประมาณที่ 9,500 ต่อตันนะครับ
9,500 ต่อตัน
แล้วถ้าคิดบวกอีก 40% นี่ก็คงจะ 3,000 กว่าบาท
ครับ
ถ้า 3,000 กว่าบาทก็คิดแล้วก็คงจะเป็น 13,000 นะครับชาวนาจะอยู่ได้นะครับ
ครับ ครับ 3,000 นี้เป็นราคาอะไรครับคุณวิเชียร
เป็นผลกำไรนะครับเป็นผลกำไรของชาวนานะครับ
อ๋อเป็นผลกำไรคือ 6-7 พันเนี่ยก็คือต้นทุน
อันนั้นคือต้นทุนนะครับต้นทุนที่เราทำ
อันนั้นเฉพาะต้นทุน นะครับแล้วก็มาขอกำไรให้กับชาวนาหน่อยก็คือตันหนึ่งขอสัก
ครับ
3,000 ก็จะตกประมาณ 13,000 ใช่ไหมฮะ
ผมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ 4% 40% ของต้นทุนนะครับ
อ๋อ
ต้นทุนบวกกำไรนะครับ
ครับ
หมายความว่าต้นทุนเรา 9,000 กว่าบาทแล้วบวกกำไรให้เรา 40% นี่นะครับถ้าโอเคตรงนี้ถ้ารัฐบาลทำได้โอเคนะครับ
ครับ ราคามันจะตกประมาณตันละ 13,000 ใช่ไหมคุณวิเชียรถ้าเป็นไปตามนี้
ก็คิดว่าตกประมาณนั้นนะครับ
13,000 คราวนี้ 13,000 เนี่ยมันจะไปติดเรื่องความชื้นอีกว่า 13,000 มันจะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยไหม
ความชื้นเนี่ยที่เราจำนำเนี่ยก็คิดแล้วนะครับก็อยู่ประมาณ 12,000 13,000 ความชื้นนะครับ
ครับ
ก็ตรงนี้ก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาก็แล้วกันว่าเราจะตัดลดอย่างไรเนี่ยครับก็ขอให้ต้นทุนบวกกำไร 40% เนี่ยชาวนาอยู่รอดนะครับ
ครับครับอันนี้คือสิ่งที่คุณวิเชียรในฐานะที่เป็นแกนนำของชาวนาเนี่ยมองว่ามันน่าจะเป็นทางออกสมมติรัฐบาลจะมีการเปลี่ยนแปลงนะแต่ถ้าเกิดยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงถ้ายังเป็นตันละ
ครับ
15,000 อยู่คุณวิเชียรกับชาวนาก็ยังสนับสนุนแนวทางนี้อยู่ใช่ไหมฮะ
ครับตรงนี้นะครับผมเห็นใจรัฐบาลนะครับที่คคช.เชิญผมไป4 ครั้งที่กระทรวงพาณิชย์นะครับ
อืม
ว่าเห็นใจรัฐบาลว่า ข้าวขายไม่ออกขาดทุนเนี่ยรุ่นนั้นผมขอลดให้นะครับจาก 15,000 ขอ
ครับ
14,000 จาก
อืม
500,000 ขอ 400,000 ทางรัฐบาลหรือกคช.ก็ไม่ได้พิจารณานะครับ
ครับ อืม
ให้เหมือนกันรอบที่1ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
15,000แต่วงเงินไม่เกิน 350,000 รอบที่2ให้
ครับ
13,000 วงเงินไม่เกิน 300,000 ตรงนี้แหละครับชาวนายอมไม่ได้นะครับ
อืมอืมอืม
คิดแล้วไม่มีกำไรเลยนะครับ
ครับคือถ้าเป็นไปได้คือ
ถ้า 13,000 เนี่ยหักความชื้นแล้ว
ครับ
ก็จะเหลือสัก 19,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ
อืมอืม
ถ้า 15,000หักความชื้นแล้วก็จะเหลือ 12,000 13,000 หรือ 10,000 นะครับที่ผ่านมาชาวนาพอใจระดับหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ อืม ครับเอ๊ะคุณวิเชียรฮะในฤดูกาลใหม่เนี่ยฤดูการผลิตใหม่เนี่ยทางรัฐบาลเชิญทางตัวแทนชาวนาไปคุยหรือยังฮะว่าราคาใหม่เนี่ยมันจะยังอยู่ที่ 15,000 หรือว่าจะลดลงมาหรือว่าจะขยับขึ้นยังไง
ครับราคาใหม่เนี่ยรอบที่1นะ1 ตุลาเนี่ยเขาให้ 15,000 นะครับแต่วงเงินรายละไม่เกิน
ครับ
350,000
อืมอืม คือไม่เกิน
นะครับ
350,000 ต่อราย
ต่อรายนะครับ
ต่อรายครับอืม
ต่อรายนะครับ
ครับ
แล้วก็รอบที่2 1 มีนาเนี่ยไปจบเอา30 กันยาเนี่ย
ครับ
วงเงิน 300,000 ราคาตันละ 13,000 เท่านั้นนะครับ
อืมอ๋อนี่เป็น อันนี้เข้านาปรังหรือนาปรีฮะที่
ก็
สิ้นกันยา
นาปรังครับ
นาปรังนะ
นาปรังกับนาปีทีนี้ไอ้คำว่านาปรังนาปีเนี่ยมันน่าจะเลิกใช้ได้แล้ว
อ่า
นโยบายเนี่ยให้ชาวนาเราทำนา2 ครั้งนะครับ
ครับ
ตรงนี้นะครับชาวนาเราก็ยึดหลักตรงนี้แล้วเวลานี้นะ
อืมอืมอืม
ทีนี้การทำนาแต่ละครั้งเนี่ยมันไม่ได้ทำพร้อมกันทั้งประเทศนะครับ
ครับ
เกี่ยวกับพื้นที่นะครับลุ่มดอนนะครับน้ำตรงไหนดอนน้ำลงก่อนก็ทำไร่น้ำมาตลอดแต่ในจังหวัดพุทธยาปทุมธานีนครปฐมบางส่วนสุพรรณบุรีเนี่ยเป็นพื้นที่ลุ่มก็จะทำเอาเดือนมกรากุมภานะครับ
อ่า ครับ อืม
นี่คือความจริงของสภาพพื้นที่นะครับ
ครับคือถ้าเป็นไปตามนี้นาปรังเนี่ยฤดูกาลใหม่เนี่ยที่ ตันละ 13,000แล้วก็มีผลผลิตในการที่จะรับเข้าโครงการ ไม่เกิน 300,000 หรือไม่เกิน 400,000 คุณวิเชียร
300,000ครับเขาให้ 300,000 ลงตัวมาเลยนะครับ
300,000 อัน นี้ชาวนารับได้ไหมถ้าเป็นเงื่อนไขนี้
ชาวนารับไม่ได้นะครับเวลานี้กำลังต่อรองอยู่กำลังเข้าหาหน่วยงานของรัฐเนี่ยตั้งแต่ขอพบนายกนายกก็ไม่เปิดทางนะครับขอพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรแล้วก็ท่านวราเทพก็ไม่อยู่นะครับ
อ๋อ ครับ อืม ครับ
ผมก็ได้ไปยื่นหนังสือเข้าไปเมื่อวันที่7นะครับเมื่อวันที่14ก็เข้าไปพบเลขาในด้านฝ่ายผลิตอีกขอให้พิจารณานะครับว่า
อืม ครับ อืม
ผลผลิตต่อไร่เนี่ยกรมการข้าวนี่มีหน้าที่ผลิตเพิ่มผลผลิตในนาข้าวไร่ละ70 80 90 ถัง
ครับ
แต่ปีนี้นะครับมันได้เกินกำหนดมากเลยไร่ละตันเศษทั้งนั้นเลยนะครับนี่คือ
อืมอืม
ส่วนที่ข้าวนั้นผลิตได้สูงแต่โครงการรับจำนำเนี่ยเขาให้เราอยุธยา625 กิโลกรัมเท่านั้นเอง
ครับ
นี่ข้าวตรงนี้เหลือมากเลยครับปีนี้นะทำให้พี่น้องชาวนาสับสนต้องขายข้าวที่เหลือจากโครงการที่จะเข้า625เนี่ยตันละ
อืม
6,000 7,000 บาท
ครับครับ
หรือความชื้นสูงก็ 5,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ
อืมอืมอืมคือด้านหนึ่งฟังจากคุณวิเชียรเนี่ยก็เห็นใจรัฐบาลว่ามันปัญหาการส่งออกข้าวมันมีปัญหาอยู่ณขณะนี้แต่ว่าอีกด้านหนึ่งเนี่ยในมุมของตัวแทนของเกษตรกรของชาวนาเนี่ย รู้สึกยังไงครับเรื่องข้าวเนี่ยมันกลายเป็นมหากาพย์มันมีคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์ทั้งฝ่ายที่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยบางฝ่ายก็บอกให้ล้มโครงการนี้บางฝ่ายก็บอกว่าเอาให้เดินหน้าต่อบางฝ่ายก็บอกเปลี่ยนวิธีการคุณวิเชียรเนี่ย มึนปวดหัวกับเรื่องพวกนี้ไหมฮะ
โอ้โหปวดหัวพอสมควรกับนโยบายตรงนี้นะครับครั้งแรกนะนโยบาย
ปวดหัว ปวดหัวพอสมควร ครับ
บอกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเมื่อมาประกาศประชาคมกับพี่น้องประชาชนชาวนาทั่วประเทศว่า
อ่า
จะจำนำทุกเมล็ด
ครับ
ผลสุดท้ายก็ไม่สามารถจำนำทุกเมล็ด
อืม
มาจำนำเป็นวงเงินนะครับ
ครับ
รายละไม่ 15,000 รายละไม่เกิน 500,000 บาท
อ่า
แล้วต่อมาก็ลดเรื่อยๆมานะครับนี่นะครับที่ผมได้เรียกร้องมาจนอยู่
ครับ
15,000 มาตลอดจนมาครั้งสุดท้ายในปี
อืม
56/57 เนี่ยเขาขอลดมาเหลือ 15,000 แต่วงเงินไม่เกิน 350,000 นี่ชาวนาก็หวั่นแล้วนะครับ
ครับ คือ
เพราะว่าทำนาเนี่ยมันได้
ลดลงมาเรื่อยๆแล้วก็มีแนวโน้มมันจะลดต่อเนื่อง
แล้วเราจะลดต่อเนื่องมาอีกนะครับ
ครับคราวนี้คุณวิเชียรมองว่าที่บางฝ่ายออกมาวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ไม่เห็นด้วยกับโครงการนี้หรือแม้แต่จะให้เปลี่ยนเนี่ยมันเป็นเพราะว่าการเมืองเข้ามาแทรกไหมเอาถามตรงๆ
เนี่ยครับ ครับก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะครับการเมืองเข้ามาแทรกนะครับเพราะว่าการฝ่ายตรวจสอบเนี่ยก็ดู
ครับ
ก็พิจารณากันว่าจะตรวจสอบว่ารัฐบาลนี้ทำคอร์รัปชันทำให้งบประมาณเสียหายจริงๆแล้วถ้าเสียหายเพื่อชาวนาเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยนะครับแต่เสียหายอย่างอื่นมากมายกว่านี้
มันก็น่าจะคุ้มใช่ไหมเพราะว่าชาวนาเองก็ถือว่าเป็นกระดูกสันหลังเป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญของประเทศมายาวนานด้วยข้าวแต่ว่าชาวนาก็ยังไม่รวยสักทีคุณวิเชียรรวยยังฮะ
ก็ยังรวยที่ไหนนะครับจะเป็นหนี้เขาอีกต้อง 6-7-8 แสนบาทนะครับก็ตั้งแต่ปี
อ๋อเหรอฮะ
44 43 45เนี่ยเกิดทุกภัยเนี่ยผมยังไม่ได้ใช้หนี้ธกส.เลยนะครับ
อ๋อเหรอฮะ
พอจะ ขายข้าวได้ในโครงการรับจำนำหน่อยก็มาถูกลดเนี่ย
ครับ
นี่คือปัญหาของชาวนานะครับ
แหมนึกว่าเป็นนายกสมาคมแล้วจะมีฐานะร่ำรวยก็ยังหนี้อยู่ตั้ง 7-8 แสนนะ
รวยที่ไหนนะครับโอ้โห ยังเป็นหนี้เขาบานเลยครับ
อ๋อเหรอ
มาดูได้เลยที่ธกส.
เอาละวันนี้ขอบพระคุณคุณวิเชียรนะขอให้เคลียร์หนี้เคลียร์สินเร็วๆนะคุณวิเชียรนะ
ครับโฉนด ครับครับ
ครับขอบพระคุณนะฮะขอบพระคุณวันหลังผมได้รบกวนใหม่นะฮะ
ครับครับครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณวิเชียรพวงลำเจียกครับนายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยนะครับก็พูดกันตรงๆบอกว่ามันก็หลีกเลี่ยงไม่พ้นเรื่องการเมืองก็มาแทรกแล้วมันพืชเศรษฐกิจของประเทศนะฮะแต่เพียงแต่ว่ามันจะขาดทุนมันจะใช้เงินแค่ไหนอย่างไรก็ตามในมุมของเกษตรกรในชาวนาเนี่ยเขาก็บอกว่าอ้าวถ้ามันขาดทุนหรือมันมีปัญหาเพราะช่วยชาวนามันก็น่าจะคุ้มไม่ใช่เหรออ้าวก็ดีเป็นมุมมองของชาวนานะอยู่ที่ว่ามุมมองมันจะมองจากตรงไหนนะครับอ่ะคราวนี้เราไป ฟังความเห็นของอีกด้านหนึ่งกันนะครับสำหรับในส่วนของ เรื่องของเกี่ยวข้องกับเรื่องข้าวนี่แหละเราจะคุยกับทางนายกสมาคมนายกกิตติมศักดิ์ของสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยนะครับคุณวิชัยศรีประเสริฐนะครับตอนนี้อยู่ในสายกับเราสวัสดีครับคุณวิชัยครับ
สวัสดีครับคุณการครับ
ครับ คุณวิชัยล่าสุดเนี่ยนะคือไม่รู้มันจะเป็นจริงไม่เป็นจริงไม่รู้แหละแต่ว่าหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลเนี่ยอดีตรองนายกและอดีตรัฐมนตรีคลังเนี่ยไปพูดในงานครบรอบ ของอาจารย์ป๋วยอึ้งภากรเนี่ย คือนอกเหนือจากวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่อง ปัญหา ตัวเลขที่มันสูญมันเสียหายนะไม่ใช่ขาดทุนนะเป็นเรื่องเสียหายเนี่ย 425,000 ล้านบาทแล้วก็บอกว่าถ้ารัฐบาลจะเข้าไปดำเนินการต่อน่าจะเข้าไปในลักษณะที่เป็นวิธีการคล้ายๆกับที่รัฐบาลเข้าไปแก้ไขปัญหาเรื่อง ราคา ยางพาราก็คือไปเพิ่มในส่วนต่างที่เกษตรกรหรือชาวนาต้องการโดยผ่านทางบัญชีของธกส.ในมุมของผู้ส่งออกข้าวซึ่งมันต้องเกี่ยวพันกับเรื่องข้าวอย่างหลีกเลี่ยงไม่พ้นเลยอันไหนมันดีกว่ากันอันนั้นเป็นประโยชน์ทั้งกับประเทศทั้งกับผู้ส่งออกทั้งกับชาวนาฮะ
ครับ ก็แน่นอนที่สุดนะฮะ
ครับ
วิธีที่เราจะช่วยเหลือเกษตรกรโดยตรง เป็นวิธีที่ดีมากเพราะมันไม่ไปผ่านกลไกหลายคนนะฮะ
อืม
หลายขั้นตอนซึ่งมันมีวิธีการรั่วไหลกว่าจะไปถึงเกษตรกรเนี่ยมันก็หายหมดแล้วล่ะนะฮะ
ครับ
เงินทองต่างๆที่รัฐบาลตั้งใจที่จะช่วย
อืม
แต่เรื่องที่สำคัญกว่านั้น ก็คือว่าการซื้อการขายกลไกตลาดเนี่ย รัฐบาลจะไม่มายุ่งเกี่ยว นะฮะให้มันเป็นไปตามกลไกตลาดจริงๆ
ครับ
กลไกตลาดมันมีประโยชน์อยู่ที่ว่า
อืม
ราคาเนี่ย ไม่มีใครรู้ว่าวันเนี้ยสินค้าตัวเนี้ยควรจะราคาเท่าไหร่ถึงจะขายหมด
ครับ
แต่ถ้าใช้กลไกตลาดเนี่ยมันขายหมด
อืม
ถ้าของมีน้อยราคาก็ขึ้นของมีมากราคามันก็ลงมันปรับตัวทุกวันนะฮะ
ครับ อ๋อก็ตามหลัก
ตรงเนี้ย
demand supply ใช่ไหมฮะ
หลัก demand supply เพราะว่าทั่วโลกสินค้าทุกตัวนะฮะ
อืม ครับ
ถ้ามันมีโอกาสแข่งขันกันทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย
อืม
ทุกวันนะมันก็จะได้ราคาที่ยุติธรรมที่สุดที่ทั้งสองฝ่ายพอใจแล้วอยู่ได้นะก็คือกลไกตลาด
ครับ ครับ อืม ครับ
ตรงเนี้ยถ้าวิธีที่หม่อมอุ๋ยท่านแนะนำไว้เนี่ยกลไกตลาดมันจะไม่เสียหายเลยนะฮะ
ครับ
มันก็ดำเนินการไปตามปกติที่กลไกตลาดจะตั้งราคาเท่าไหร่
อืม ครับ
เสร็จแล้วเกษตรกรรัฐบาลก็อยากจะช่วยถ้ากลไกตลาดมันตั้งราคาถูกไป
อืม
เกษตรกรบอกเนี่ยแหมมันจะลำบากนะราคาอันนี้เนี่ยไม่พอใจเพราะรัฐบาลก็ตั้งใจจะช่วยอยู่แล้วส่วนต่างของราคาตลาดกับราคาที่รัฐบาลตั้งเนี่ยจะตั้งไว้เท่าไหร่ก็แล้วแต่ถ้ามีส่วนต่างเมื่อไหร่ ส่วนต่างนั้นรัฐบาลจะส่งเงินไปให้เกษตรกรโดยตรง
อืม
ตรงนี้ดีมากแล้วเกษตรกรที่ยากจนจริงๆของประเทศนะมีจำนวนตั้งอีกเกือบ2
ครับ
ล้านครัวเรือนเนี่ยที่ไม่ได้รับอานิสงส์จาก
อืมโครงการรับจำนำข้าวอืม
วิธี โครงการรับจำนำข้าวเนี่ย
ครับ
ก็จะมีโอกาสได้รับเต็มที่นะยิ่งจนเท่าไหร่แล้วก็ราคาที่ตลาดซื้อขายกันกับราคาต่างที่รัฐบาลตั้งเอาไว้เนี่ยเขาก็จะได้อานิสงส์ตรงนี้
ครับ อืม ครับก็จะได้อย่างทั่วถึงแต่ว่าในอีกมุมหนึ่งคุณวิชัยคือที่ผ่านมาเนี่ย การค้าขายแบบเป็นไปตามกลไกตลาดเนี่ยในช่วงหลายปีที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เนี่ย
ครับ
บางคนก็อาจจะตั้งข้อสังเกตหรือว่าอาจจะเข้าถึงสัจธรรมอย่างนี้ก็คือว่าชาวนาก็ยังขายข้าวไม่ได้มันก็ยังเดือดร้อนก็ยังจนอยู่เหมือนเดิมอ่ะถ้าถามคำถามนี้คุณวิชัยจะอธิบายยังไงฮะ
เนี่ยสิ ลองดูข้อเท็จจริงนะฮะ
ครับ
ใครๆที่บอกว่าเกษตรกรจนก่อนนะฮะว่าจนเนี่ย สถานภาพความจนเนี่ยมันเป็นยังไงเรามีเกษตรกรประมาณ4 ล้านครัว